ชาวเน็ตถกสนั่น ดราม่าแพทณปภา วอนพีชานนท์เลิกเช็คมือถือ เรียกได้ว่าความรักกำลังสุกงอมสำหรับคู่รักต่างวัย แพทณปภาและแฟนเด็กพีชานนท์โดยก่อนหน้านี้ทำเอาหลายคนลุ้นหนักมาก เมื่ออดีตสามีของแพทอย่างเบลเรซิ่งได้ถูกศาลยกฟ้องคดีสมคบคิดค้ายาเสพติด เนื่องจากหลักฐานไม่เพียงพอ จึงถูกปล่อยตัวออกมาหลังจากที่อยู่ในเรือนจำกว่า 6 ปีทำให้แฟนคลับบางส่วนเชียร์ให้แพทกลับไปคบกับเบนเรซิ่ง แล้วก็มีบางส่วนเป็นห่วงความรู้สึกของพี ซึ่งเป็นแฟนคนปัจจุบัน จากนั้นพีชานนท์ก็ได้ออกมาชี้แจงแล้วว่า พีโอเคมากๆเข้าใจสถานการณ์ ไม่ต้องเป็นห่วง พีเข้าใจ ขอแค่แพทสบายใจที่สุด ลูกมีความสุขที่สุดแค่นั้นเองครับ อะไรก็ได้ยังอยู่ตรงนี้ ดูแล support แพทกับเรสเหมือนเดิมนะครับ หน้าที่พียังทำได้ พีก็ทำ ส่วนหน้าที่พ่อก็ต้องเป็นของทางพี่เบนซ์ล่าสุดดูเหมือนจะเกิดดราม่าขึ้นมาอีกแล้ว เมื่อแพทณปภาและพีชานนท์ออกมาไลฟ์สดขายของ แต่มีช่วงหนึ่งที่ทั้งคู่คล้ายจะถกเถียงกันในเรื่องของการเช็คโทรศัพท์มือถือ ซึ่งทางแพทก็ได้ขอวอนให้พีชานนท์เลิกเช็คมือถือของตนเอง พร้อมให้เหตุผลว่าหากคนจะไปยังไงก็ไปอยู่ดี จากนั้นชาวเน็ตก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันมากมาย บางก็เห็นด้วยกับความคิดของแพท บางก็เห็นด้วยกับพีชานนท์